สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่ที่งาน Coffee Fest นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปบูธ Mollé นะครับ ในฐานะที่เราช่วยทาง Mollé คิดสูตรเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็เป็น brand endorser ก็จะไปดูหน่อยว่าที่บูธเขามีกิจกรรมอะไรบ้าง ลองไปเดินเล่นๆก่อนว่าในงานมีอะไรบ้างอ่าจังหวะนี้เดินเฉี่ยวบูธ Peaberry นะครับ เมื่อวานมีโอกาสได้มา bar takeover ที่บูธ Peaberry มาลองเล่นตัว Slayer Steam Single นะครับ ในที่สุดก็เดินมาถึงบูธ Mollé แล้วนะครับก่อนจะเดินมาถึงโอ้โห บุกทะลวงผ่านคนมาประมาณแสนล้านคนนะครับ จริงๆบูธไม่ได้อยู่ลึกเลยนะ อยู่กลางๆ โดดเด่นเป็นสง่าเลยแต่กว่าจะมาถึงนะ ก็เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าที่บูธมีอะไรบ้าง ตอนนี้ก็มี artisan อยู่ สอง คนนะครับ มี artisan หมู artisan พีทนะครับ น้องๆ ก็ทำเครื่องดื่มอร่อยแล้วก็ยังหน้าตาดีนะครับ เดี๋ยวไปหา artisan หมูกันดีกว่าไป วันนี้มีอะไรมาโชว์ให้พี่บ้าง
เมนูไฮไลท์เลยครับ ชื่อว่าไทยถังก็ inspiration นะครับ มาจากอาหารไทยครับ อารมณ์แบบต้มแซ่บเลย
จัดมาให้พี่ชิมหน่อย
อ่าสวยงาม
feel มีความเป็นแบบต้มยำต้มแซ่บแต่ว่ามัน
หอมข้าวคั่ว
มันเป็นเครื่องดื่มอ่ะ
ใช่หอมข้าวคั่วด้วย
เออ มันก็มีความตัว white grape แบบตลอดทางแล้วมันไม่ทำให้รู้สึกว่ากินลำบากอ่ะ มันกินง่าย เดี๋ยวเราไปถามพีทบ้างว่าพีทมีเมนูอะไรมาโชว์ ขอบคุณครับโอ ครับ ได้มาแล้วหนึ่ง drink นะครับ แล้วก็จริงๆก็มีอีกสอง drink เนาะทั้งหมดสาม drink สำหรับหมูคิดเนาะแล้วคราวนี้เดี๋ยวมาถามพีทบ้างว่าพีทมีเมนูอะไรน่าสนใจบ้าง สวัสดีครับพีทวันนี้มีเมนูอะไรมาโชว์บ้าง ขอสักแก้วหนึ่งได้ไหม
นี่เป็นเมนู create ให้ทางแบรนด์เนาะตัวนี้ข้างล่างนะครับ จะใช้ตัวน้ำลิ้นจี่ของแบรนด์นะครับ เอามา dilute เนาะหนึ่งต่อห้านะครับ แล้วก็ผสมตัว white peach
ก็คือใช้ไซรัปของ Mollé
Mollé ครับ ใช้ Mollé ใช่ คือทำให้เหมือนเป็นน้ำผลไม้อ่าบางคนจะเอาไซรัปไปผสมอย่างเดียว แต่เรานี้ทำเป็นน้ำผลไม้เลยครับ ใช้ตัว white peach แต่ตอนนี้มันมีหวานแล้ว มันขาดเปรี้ยวครับ ผมก็เลยปรับด้วยน้ำมะนาวนิดนึง ให้มีความ sweet and sour ครับ ส่วนด้านบนตัวเนี้ยเราก็เป็น cold brew อ่าลองทานดูครับ
เฮ้ย balance ดี
คือเมนูนี้มีเสิร์ฟทุกวันมาได้ที่บูธ Mollé นะครับ แล้วก็จริงๆมีอีกหลายเมนูเลยนะครับ ที่เรา create by Mollé Syrup ได้เลย
โอเค ก็อ่ะเกิดว่าใครอยากจะชิมเครื่องดื่มอะไร หรือว่าอยากจะหาไอเดียใหม่ๆในการทำเครื่องดื่มก็มาที่บูธได้ วันนี้ก็ประมาณนี้ไปก่อน